ร้านมิสเตอร์แซ่บนะครับเปิดมาทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับมีทั้งหมด ห้า สาขา วันหนึ่งเราเคยรับลูกค้าสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โต๊ะ วัตถุดิบดี เครื่องปรุงดี มากินกี่ทีก็อร่อยชัวร์ครับ ผมนายเฉลิมวันดีสานะครับ ชื่อเล่นชายครับ เป็นเจ้าของร้านมิสเตอร์แซ่บครับ แต่ก่อนพ่อกับแม่ทำร้านอาหารริมทางธรรมดาทั่วไป เราเป็นคนรุ่นใหม่เรียนจบมาเราก็อยาก rebrand ร้านส้มตำให้ดูแบบเป็นคาเฟ่เป็นร้านส้มตำที่แตกต่างก็เลยได้ที่มาว่าเอ้ยจดจำง่ายดีลูกผู้ชายทำร้านอาหารส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นมิสเตอร์แซ่บอะไรอย่างเงี้ยครับผม มิสเตอร์แซ่บเป็นร้านอาหารไทยอีสานและก็ซีฟู้ดครับจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่หาวัตถุดิบอาหารทะเลได้ง่ายมากครับเราก็มี dealer ที่เป็นประจำก็ขึ้นจากท่าเรือเช้ามาก็คัดมาส่งที่ร้านเลยครับผม หนึ่งเรื่องบรรยากาศ สองเรื่องสถานที่นะครับเมนูที่หลากหลายวัตถุดิบดีรวมไปถึงเราได้เครื่องปรุงตัวช่วยที่ดีเมนูที่ร้านทั้งหมดก็มีประมาณสามร้อยกว่าเมนูครับผม คนมาแล้วต้องสั่งกับร้านมิสเตอร์แซ่บเนี่ยก็คือตำถาดปูปลาร้าคู่กับกุ้งอบชีสครับผมวันหนึ่งก็ใช้กุ้งวันละสามสิบโลถึงสี่สิบโลครับสูงสุดก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ จานนะครับผม ปกติเลยที่ร้านอาหารนะเนาะมันก็จะมีแม่ครัวเข้าออกอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาคุมสูตรเวลามาทานก็จะได้รสชาติเดิมๆแม้แม่ครัวเก่าจะไม่อยู่แล้วแม่ครัวใหม่ก็ยังปรุงอาหารได้รสชาติเดิมเหมือนเดิมครับที่ร้านใช้ผงปรุงครบรสตาคนออร่อยชัวร์ขนาดแปดร้อยกรัมสามารถทำได้หลากหลายเมนูโดยเฉพาะเมนูผัดนะครับช่วยเสริมทั้งรสและกลิ่นมีความหอมของกระเทียมไทยพริกไทยขาวพริกไทยดำนอกจากนั้นนะครับขนาดแปดร้อยกรัมยังสามารถใช้ผัดอาหารได้เกือบสองร้อยจานครับถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆครับ ทางร้านก็หันมาปรับตัวโดยการขาย Delivery เพื่อให้ลูกน้องอยู่ได้ร้านอยู่ได้สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจอยู่นะครับผมหรือกำลังจะเริ่มประกอบธุรกิจนะครับคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนและลงมือทำมองลูกค้าเป็นดั่งครอบครัวครับให้รู้สึกว่ามาทานเวลาไหนก็ให้รู้สึกอบอุ่นอร่อยเหมือนกินข้าวอยู่บ้านครับ